สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้ก็ยังพามาดูทางร้านในช่วงบ่ายๆ นะครับ กับการขายผักที่ร้านนะครับ ที่ร้านครับ ร้อนมากครับ บรรยากาศร้อนจริง ผักนี่แทบจะไม่ได้เลยครับ ร้อน
ไปก่อนค่ะ
ครับ นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ครับ <coughs> ร้อนจริงครับ ประมาณนี้ครับทางร้านนะ ก็ยังมีคนเข้ามาเลือกซื้อของเรื่อยๆ ครับ ย้ำว่าทางร้านมีผักให้เลือกนะฮะ กันเองนะ ตามใจชอบนะครับ แล้วก็มีก่อขายเป็นถุงๆ ก็มีนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครสนใจที่อยากจะได้ผักสวยๆ งามๆ นะครับ ก็เชิญได้ครับที่ร้านเมืองตลุงผักสดแถวแถวหอนาฬิกานะครับ ย้ำว่าทางร้านเปิดขาย 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะได้ผักสวยๆ ไปซื้อไปกินไปทาน หรือว่ามีงานมีการก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับ